วันนี้ก็เป็นการประชุมระดับภูมิภาคนะครับ เอเชียแปซิฟิกเป็น เรื่องของการพัฒนาเมืองและที่อยู่อาศัยที่ยั่งยืน ก็มีผู้ ร่วมมาทั้ง สิบสี่ ประเทศครับ แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเรื่องที่อยู่อาศัยในประเทศไทยทั้งสถาบันการศึกษาภาครัฐภาคเอกชนนะครับ เพื่อที่จะให้ความสำคัญร่วมกันนะครับใน ช่วงเวลานี้นะครับเป็นวันที่อยู่อาศัยโลก นะครับในเดือนตุลาคมเองก็เป็น เดือนของที่อยู่อาศัย ฉะนั้นการจัดงานครั้งนี้ ต้องการแลกเปลี่ยน ประสบการณ์องค์ความรู้ในระดับภูมิภาคนะครับโดยเฉพาะ การเข้าสู่ความเป็น เมือง มีความรวดเร็วมากและเป็นสังคมของ คนรุ่นใหม่คนหนุ่มสาว เยาวชนฉะนั้นวาระที่จะเชื่อมโยงกับการประชุมฟอรัมที่ประเทศอียิปต์ ในสัปดาห์หน้าก็จะเป็นวาระสำคัญที่จะเชื่อมโยงกันนะครับ ประเทศไทยเองมี การเคหะแห่งชาติ มีพช มีหน่วยงานอื่นนะฮะรวมสถาบันการเงินอะไรด้วยเนี่ยที่ให้ความสำคัญกับเรื่องที่อยู่อาศัย ฉะนั้น กระทรวงพม.เอง ที่เป็นเจ้าภาพก็เพราะว่าเรามียุทธศาสตร์เรื่องที่อยู่อาศัย ยี่สิบ ปีที่จะขับเคลื่อนให้คนไทยทุกคน มีที่อยู่อาศัย การการประชุมครั้งนี้จึงเป็นเวทีสำคัญที่จะให้ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในภูมิภาคนะครับทุกภาคส่วนมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วก็ ตระหนัก คำนึงถึงที่อยู่อาศัยร่วมกันของคนทุกช่วงวัย นะครับก็จะ ประชุมร่วมกันถึงวันที่เท่าไหร่นะ นะครับถึงวันที่สามสิบเอ็ดนะฮะที่จะ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกันเรื่องของความท้าทายของประเทศไทยนะครับถ้าเราทราบข่าวที่เชียงใหม่เชียงรายจะเห็นว่าที่อยู่อาศัยนั้นการให้ความสำคัญกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ นะครับเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งอันนี้ก็เป็นนโยบายของท่านรัฐมนตรีด้วยนะครับเป็นวาระของรัฐบาลด้วย ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ โดยเฉพาะ เราพูดถึงกลุ่มเปราะบาง ที่ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุคนพิการหรือว่าเด็กเล็กในครอบครัวเหล่านี้จะต้องให้ความสำคัญกับการออกแบบใหม่เรื่องที่อยู่อาศัย วิกฤต อื่นก็ยังมาเกี่ยวข้องกับที่อยู่อาศัยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ของนอกจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศแล้วก็ยังมีเรื่องของ ภัยพิบัติ อื่นๆเรื่องของโรคระบาด นะครับเรื่องของ โครงสร้างประชากรก็มีส่วนเกี่ยวข้อง ฉะนั้นวาระสำคัญของประเทศไทยก็คือการมุ่งเน้นความตระหนัก ในเรื่อง การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศกับการ ทำเรื่องที่อยู่อาศัยให้มีความสอดคล้องโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางครับครับขอบคุณนะครับ